หนูชอบพวกเราอ่ะ คือใครห้ามล้มอ่ะ
มันเหมือนจะโดนกระทืบกัน
มันนั่งกันอยู่ห้าคนอ่ะ
ไม่ชวน
คนใดล้มอ่ะก็คือลุมเลยอ่ะ
เป็นโก ไม่สวยหนูนี่ ไม่ได้หนูดีอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ต่อให้มีน้ำตา
ยังไม่กินนะแต่พูดก่อน หมาแล้วกับน้
น้ำกูขวดไหนเนี่ยเออมึงเอาไปวางสองขวดขนาดนั้น
อันนี้ฉันจับ
อ๋อ
แม่เคยกินในนี่ป้าขนมปังที่มันเขาทำเนยแบบฟูๆข้างบนอ่ะ
โนยคือยังไงอ่ะ
เนย
อ๋อ
ำปังหรือปะ
เอออร่อยอ่ะ แต่ต้องแล้วแต่จะใช่เราก็ซื้อของเจ้าไหนไม่รู้อร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวว่าจะซื้อมาอีกสองถุงอร่อยจริง
ขอชิมน้ำพริก
ของฉันเปิดฝาแล้วเหรอ
ของฉันปิดฝาไว้
เนื้อฝาฉันหายไปไหน
จะรู้ไหมนั่นไง
ข้าง
ไม่มี
หอมมากหอมเทียน ขนมไอเนี่ยเทียนอบอ่ะ
ขนมเทียนอบ
อบควันเทียนหรือเปล่าแม่
เออ
มันคือมะพร้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
มะพร้าวไม่ใช่เหรอ
อื
ไม่ใช่มะพร้าว
อร่อย
เหนื่อย
มันคล้ายๆมะพร้าวอะไรสักอย่างแต่
หอมมากเคยกินปะ
เขาเรียกขนมอะไร
อืมอืมอืม เออเออ
เขาทำใหม่
เออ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 เย
อันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ๆเอามานี่
ตุ่งเลยหน่อไม้หนู
ยี่สิบกว่าบาทเนี่ย
พี่หมู
เอาน้ำมาแก้วด้วย
แล้วแม่เก็บที่เหลือทำไมอะหนูให้เขา
ป้าจ้างไอ้หมูขี่น้ำมันเดี๋ยวกูต้องไปเติมอีกยามาเยอะ <laughs> ให้ใครอ่ะ ใครจ้าง
ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนไงคุณมันที่ตรงนี้มันไปวางตรงไหนกันตรงนู้นมันก็ไกลคุณ
ของใครเนี่ย
หนู
ของแม่อะ
หนูถามแม่แล้วแม่บอกไม่เอา
แม่บอกสั่งมาให้แม่แก้วหนึ่ง
แล้วหนูถามแม่ว่าแม่จะเอาอะไรแม่ไม่บอกอ่ะ
คุณเอา
ใครกินโค้กเนี่ย
ให้มุกงานนี่
เอาอีกแล้วกินโค้กอีกแล้ว
นมเผือกของหนู
มิลเลอร์มิลเลอร์สะท้อนมันดีไม่ค่อย
ขอบคุณของขวัญนะคะ
แม่ดูที
อุ้ยไม่เอา
โอเค
ลงไปเนี่ย
โป่งไม่ท่า
พี่หนูหนูฝากวาง
อ่ะไหนหมูรอดใคร
โต๊ะไม้อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเอากลับ
อันนี้โค้กใครขวดเนี่ย กันเหรอ
หนูไม่กินโค้ก
แม่
แล้วซื้อทำหอกแล้วก่อน
อันตรายกัดกระเพาะ
ซื้อมาก่อนได้ไหม
แต่ว่าน้ำตาลที่พี่กินมันก็ไม่
ไม่ต่างกับโค้ก
เออ
เยอะกว่าโค้ก
โค้กมันกัดกับไส้กัดกับไส้
ใช่มันมันซ่า
เนี่ยพวกฉันกินไม่หยุดแต่ว่ากระเพาะไม่ทะลุ กระเพาะแข็งแรงหมด
เฮ้ย
ฉันเป็นโรคกระเพาะแต่เด็กเนาะ
โทษเด็กเลย
ละลายในปาก
เป็นจริงๆมันเป็นแต่เด็กแล้วโรคกระเพาะ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อบเทียน
แม่หน้าหนูเหมือนเป็ดปะ
ไง มันผอม
เหมือนเหมือนเหมือน
ฮะ แล้วหนูไม่ผอมนะ
เหมือนเหมือนเหมือน
หืม
ไม่ผอมแล้ว
ผอมลงใช่ไหม
เหมือนแม่เลยอะผอมมาก
ไปแม่ดูทีดิ
ให้เขาหน่อยแบบเขาอยากกินก็
อืมเอาไปเลยฝัน เอาโค้กดีกว่า
ไม่บอกของวัน
อ่ะ
ต่อให้มีน้ำตา
บินไปกินเยอะดิ
อืม
ดอลลี่ขออันหนึ่งดิ
ว่าไม่ได้ ทำถึง
อร่อย
เราจะว่าใครอ่ะ
ว่าใครอ่ะ
มันคืออะไรอะรู้ไหม
ขนมเหมือนขนมคุกกี้สิงคโปร์
นี่เผือก
ม่วง
ไม่ใช่
นี่เผือก
ลำดวน
แต่มันเหมือนคุกกี้สิงคโปร์แค่คุกกี้สิงคโปร์มีหิมพานต์ข้างบน
เริ่มแกะเนี่ยเดี๋ยวให้กินไอ้นี่แล้วจะมาร้องอดทนจะเท่าไหร่ไปแวะเซเว่น
แหม มัน
อดควรเลยแก
เราชอบกินอันเนี้ยที่เดิมพี่ปายชอบบอกว่ามันไม่ดีอะ
อืมกูไม่ชอบมีแต่แป้ง
ไหนนี่
เอามา
ไส้อัคลาย
อืม
ใช่เลยนะ
หนูก็ไม่ชอบอยู่ดี
ไส้ นาวา
ลาวา
นาวา
ลาวา
เส้นนาวาออกทะเล
อันนี้ทุเรียน
ไม่กินเอ้ยหล่นแล้วแม่มันจะคว่ำแล้วไม่เห็นแล้วนะ
อุ้ย
เอาไหม
ก็รับให้เขาหน่อย
ไม่เอา
อะไรอะแม่
ทุเรียนเร็วๆรับดิ
ทุเรียนหนูไม่เอาหนูไม่เอาทุเรียน
เอาอะไรอ่ะ
หนูเอาอันอื่นได้ไหม
เอาห่ำ เผือก
อ่าได้ไหม
ไอ้ยอนชอบยอนมันชอบ
นี่อะไร นอนเอาอะไร
เราไม่กินทุเรียนหนูไม่กินทุเรียน
นี่อะไรก็เป็นรสห่าอะไรไปแล้ว
รถห้า
ช็อกมิ้นท์
อืม ทำไหมเหรอ
เมย์ไม่กินเหรอมุกลองกินดิ เนี่ยจะให้ดูไส้
อืม
เนี่ย
ว้าวเยอะจังเลย
ไม่เอา
จากเซเว่นเหรอแม่
อะไรนะ
ใช่
เอออร่อย ห้าสิบบาท
หนูว่าอันนี้อร่อยสุดนุ่มๆดิ
อือหือเอาเหรอ
อืมยืด
มันไม่หวาน
อืม
ลองกิน
ไม่เอา
มันไม่หวาน
หนูไม่ชอบกินอะไรแปรรูปจากทุเรียน
มันไม่ใช่ทุเรียนนม
อืมมันเป็น
นี่อันนี้แม่บอกทุเรียนจ้า
ฮอกไกโด
อ่ะ
ไม่เอา
นม ตัดเอ้ย ดูกันไปกินดิจิ้มปลาร้าแม่ง
ไม่เอาก็หนูไม่กินแม่จะยัดเยียดหนูทำไมล่ะ นี่ดีกว่าไอ้จิ้มกับปลาร้าเลย
อุ้ย ลองเอาเสียมพูมากินอันหนึ่งได้ป่ะ
ได้เหรอ
อร่อย
มันดูน่าอีสมารุอ้วยมาก
มันดูหวานเจี๊ยบอะ
หวานแล้วหวานจะอร่อย
ใช่ปะ
แต่หวาน
แต่อันเนี้ย
มันไม่หวานมาก
อันเนี้ยอร่อยจริงนะไม่โกหก มันเหมือนคุกกี้สิงคโปร์อะ
อืมอบเทียน
มันหอมอะ
แต่ก่อนกินฝอยทองเดี๋ยวนี้ไปสุคุกกี้สิงคโปร์
มันไม่กินปกติก็ไม่กินฝอยทอง
แต่เราอย่างว่าที่นู่นไม่ที่นู่นไม่มีเหมือนไอเนี่ย
เราทอง
แล้วช่องเสือโบอะ
จะอ้วก
ก็ไม่มี
ไม่มีเยอะ
ขนมจีนก็ที่จีนไม่มีขาย
เออ
มีมะม่วงปะแม่ มะม่วง
หมดหน้าแล้วที่ต้นก็ไม่ออก
หมอเขาห้าม
มันมีแต่มะม่วงอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณครับ
หมอเขาว่าไหมเวลากินอะไร
ขอบคุณของขวัญนะ
ฮะ
หมอว่าปะ
ครับ
ไม่รู้เขาไม่รู้
เขาไม่เห็นก็ไม่ว่า
เออนั่นแหละ
ไม่มีแล้วเหรอมะม่วงอ่ะหมดแล้ว
มันไม่ใช่หน้ามันแล้วไม่ใช่หรอ
อืมร้อนนู่นอ่ะหน้าหนาวอ่ะ
มะม่วงออกหน้าหนาวเหรอแม่
อืม
ฮะหน้าร้อน
เออ
ไม่มีสักลูกเลย
อิ่ม
ต้นนี้ตายไปแล้วเหรอวะเนี่ย
ออกหน้าร้อน
ไปดูฝั่งนู้นดิ มะนาวเต็มเอามะนาวไปกินปะล่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอามะนาวแพงมาก
สนับสนุนให้คนไทยกินข้าวเยอะๆนะคะ
ต้นน่ะ บุ้งเอามะนาวไปกินป่ะ
หนูเอาหนูเอามะนาวมันแพง
เอา
ดูที่ต้นเดี๋ยวปะเด็ดเอาลูกใหญ่ๆนะอย่าเอาลูกเล็กนะ
ไม่มะนาวแป้นเหรอแม่
ไปดูดิ
มึงรีบไปนะกูบอกก่อนมะนาวมันจะมีหนอนนะ
อืม อืม อะไรมีหนอน
ไปดูมะนาวดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูว่าที่บ้านนะปลูกอะไรบ้าง
มึงหาถุงมาเด้อ ไม่
ห้าม แฟนคลับในท้องที่
เอาเฮียอะไร
มา มาจอดหน้าบ้าน
พูดดี
แม่พี่ฟ้านะมีกล้องวงจรนะบอกก่อน
ผู้ใกล้จะได้กินแล้ว
โอ้ ยเป่งมาก เจอแน่
ตอนนี้ยังไม่ออก
นู่นไง
Everyone this is the มะนาว เลมอนโอ้โห
ไลม์
เด็ดลูกใหญ่ๆลูก
เอากลับเลย
ไม่ใช่
เล็กๆหน่อย
สิ
เลมอนไลม์
ไอ้
แม่แม่เด็ดให้หนูหน่อย
หนอนกินอีกแล้ว
โอ้แม่ทำไมมันใหญ่ขนาด
แม่เด็ดให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
นี้อ่ะ
ชมพู่ใกล้จะได้กินแล้ว
นี่มะม่วง
หนูจะเอาไปกินกับน้ำผึ้งเพราะว่าเสียงหนูมันหาย
ชมพู่แม่แล้วนี่อะไรอ่ะ แม่นี่คืออะไร
ต้นกระท่อม
ฮะ
โอ้ย
อุ้ยระวัง
นี่คืออะไร
กระท่อม
นี่ถูกของน้าไม่เกี่ยว
กระท่อม
ไอ้หมูไม่ตัดแต่งเลยนะ
ปลูกได้เหรอ
ได้ แม่โต๊ะไอ้นะคะให้กินมันไม่ได้เคยกินเลยให้กินไอเนี้ยแก้เบาหวาน
แม่อันนี้มันจะ
เอาไปขายหรืออะไร
มันคือ แม่มันคือมะนาวเลย
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาเจอค่ะ
มันคือมะนาวเลยแป้นเหรอ
โอ้โหซาเอ
มะนาวแป้งอยู่ลูกเออแพงนะเนี่ยมะนาว
แต่มันเหมือนมันจะไม่ค่อยมี
ซาเอ
หนูก็ไปแบ่งกับน้องสิอ่ะ
น้ำเลย ไม่ไม่แยกให้ไปเลยเดี๋ยว
โอ้แล้วดูนี่ต่างจังหวัดของแท้เขาต้องเปิดเพลงอย่างนี้
หมดยังวะ พอแล้วปะ
โอ้โหมึงเอาไปคนเดียวเลยอะ
ก็กูเด็ดเองแม่ก็เด็ดให้มึงอยู่นั่นไง
มึงแย่งกูอะ
ทำยังกับมึงกินทุกวัน
กูกินทุกวันค่ะ ถ้าเปรียบได้หน้ากูจะเป็นมะนาวแล้วตอนเนี้ย
กูจะเอาไปกินกับน้ำผึ้งไง เยอะแยะข้างล่าง แต่หนูว่าน้ำมันไม่ค่อยมีไปอย่างนี้แม่
โอ้โหนี่แหละมะนาวชุ่มเลยอืมแปลแป้น
จริงเหรอ มันดูเปลือกมันหนา
แม่แล้วแม่แล้วภูมิใจปะแม่เปิดเป็ดแบบปลูกเองอะ
แป้นแท้ หืม
ปลูกเองอะแม่จะภูมิใจปะ
อันนั้นหนอนเยอะ
นี่มะนาวไอ้นี่ไงมะม่วงเริ่มออกแล้วแต่
แล้วนี่อะไรอะ
นี่ไงแม่
มะกรูดเหรอ แม่ นี่อะไรอะ
ไม่ใช่มะกรูด
ไหนมะม่วง
แล้วมันเอาไอ้มะนาวเหมือนกันเนี่ยดูออกลูก
โอ้โหแล้วกว่าหนูจะได้กินดูมันออกลูก
ที่มันแคบแต่ที่ว่างๆแม่จะปลูกแม่ให้เยอะแยะเลยของกินเนี่ย
มะม่วงออกลูกแล้ว
ทำไมแม่ไม่ปลูก
เดี๋ยวดูออกดกเลยนะดิเอาไปกินดิ
อืมขอบคุณครับไหน
หมดแล้วนี่
ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ
ทำไมแม่ไม่ปลูกต้นนั่นนี่อ่ะต้นผักพวกผักบุ้งพวกคะน้าอะไร
จะปลูกตรงไหนได้
อุ้ยต้นนี้สวยอ่ะ
โอ้โหที่ แม่อยู่ก็ไม่ได้ปลูกแล้ว
หนูพอแล้ว
อ๋อที่หมดต้นแล้ว
ท้องก็แตกว่ะกินเยอะเกิน
ซูมเม
แล้วมามาหลังว่าเต็มต้นอีกแล้วนะมันลูกเล็ก
หนูก็ได้มาแค่นี้น้องเหลืองแล้วด้วย
ไม่รวมกับหน้าบ้านที่ศูนย์รวม ต้นมงต้นไม้ ทุกคนพี่ฟ้าไม่ได้จะว่าอะไรนะ
ไอ้เด็ก
เด็ก เดี๋ยวเถอะ
ไอ้หมูถุงมะนาวในตู้มีป่ะ
คนดูนี่
ได้มาห้าลูก
มะนาวในตู้มีไหม
เหลือง
ยกถุงมาดิได้ไป
เหลืองก็เปย
อ๋อ แม่ตั้งชื่อหลานหน่อยดิ
ใครแก
หนูอะ
ฮะ
หนูเอง
ล่างใคร
นี่ ดูดิ
ดูปุ๋ย
ช่วยดูอุย
Daddy
นี่ได้ได้หลายลูกเนี่ย
โอ้โหแม่ของมันได้เยอะ
ก็ลูกเล็กๆทั้งนั้น
ไม่เล็กนะคะสาวใหญ่เนาะ
ลูกเล็กมันได้เด็กเล็กไว้ให้มันโตก่อน
เดี๋ยวซื้อให้ได้ไหม เดี๋ยวแวะเลยตลาดไม่ต้องวีน อุ้ย มันจะต้องแบบทุกเรื่องอ่ะ ขอให้ได้วีนอ่ะ
ไปได้พูด
ง่วง
ไม่เข้าใจ
มะนาวนี่
ผักเอาไปด้วยเลย
โอ้ยมะนาว
เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่า เดี๋ยวเอาไปเอาไหนเนี่ย
มะนาวเนี่ยมะนาว นี่มะนาวที่มันมีต้น
มันนึกว่าของหนูอะ
ทุกคนพี่ฟ้าไปแล้วนะ
แม่
ขอบคุณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนดูนะจ๊ะที่มาดูพี่ฟ้าไม่มีอะไรหรอกให้
มะนาวย่างเกวียน
รู้
ดู
เอาหมูไปเก็บ
ได้ไงอ่ะ
บรรยากาศกินข้าวพี่ฟ้าก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว
โรยกินไงมันเหลืองเหี่ยวแล้วนะ
เพราะว่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมพูดตรงๆช่วงนี้มันเหนื่อยๆหลาย
แล้วเราไม่ใช้เลยนุ่ม
ไอ้มงนิ่มเขานะ
อย่างแล้วก็อาจจะด้วยแบบใช้ energy เยอะในการ
ของแม่สีเขียว
ถ่ายนู่นถ่ายนี่ ติดติดกันอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบอารมณ์สวิง
อ่าไม่ใช่เล็ก
น้ำพริกแม่ก็กินได้พริกนี่
ก็เรารู้สึกว่าถ้าเราไลฟ์แล้วเราแบบ
ใส่ถุงเลย
ไม่รู้จะพูดอะไรหรือไลฟ์แล้วเราไม่รู้จะทำอะไร
เอาถุงมาเลยก็ได้แม่หนูใส่ให้
ไอ้หมู
อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะ
หมู
ไม่ไลฟ์ดีกว่า
หยิบถุงในตู้ไอ้ที่ที่ข้างล่างข้าง
ติด
รักทุกคนมาก
เตียนไม่ได้ใส่ของอ่ะ
ๆนะคะหน้าใสมาก W Cream W Serum เลยช่วยได้นะจ๊ะ
ไอ้ที่มึง ปล่อยปลาไม่เคยปล่อยปลาน้ำสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
รักทุกคนนะมากินข้าวให้ดูนะ
สระมรกต
ไม่เคยยังเวลาเนื้อไข่
บาย